การบำรุงบอนสีวันนี้นะคะ เป็นสูตรสำหรับที่จะทำให้บอนสีของเรากัดสีสวย
คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ
มีสีชัดเจน
แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีสีแบบฮาร์ฟนะคะ แดงแบบป้ายเลยนะคะ
ว้าว
นี้มีทั้งหน่อ แล้วก็มีทั้งหลอดค่ะ แล้วสีแบบสวยมากๆเลยค่ะ
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้แอดมินช่องคุณต้นไอที ก็จะนำเทคนิคในการปลูกบอนสีและพืชผักสวนครัวรวมถึงไม้มงคลทุกชนิดมาฝากค่ะ วันนี้แอดมิน จะนำ สูตรบำรุงนะคะสำหรับ บอนสีที่กัดสีสวยแบบนี้ค่ะ เรามาทำสูตรบำรุงกันแบบง่ายๆเลยค่ะ ต้นนี้เป็นบอนสี
Wow!
มัคควานรังสรรค์ซึ่งแอดมิน ได้ทำคลิปไป น่าจะถ้าจำไม่ผิดแอดมินได้มาประมาณสองเดือนนะคะสำหรับ บอนสีมัคควานรังสรรค์ค่ะ ตอนนี้มาอัปเดตกันนะคะ
เขา
แตกหลอด แบบ สวยสะใจจริงๆค่ะ นี่ค่ะ แตกหลอดออกมาแบบ โอ้โห แดงขึ้นมาเลยนะคะ แล้ว นี่ค่ะ แดงแบบป้ายเลยนะคะ
Wow!
แบบ ครึ่งหนึ่งเลยนะคะ เนี่ยสวยมากๆเลยค่ะ ชัดเจนมาก สีชมพูด้านหนึ่ง สีเขียวนะคะ อีกด้านหนึ่ง แต่ก็มีเม็ดสีชมพูเล็กๆนะคะ กระจายอยู่นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ สำหรับบอนสีมัคควานรังสรรค์ค่ะ อ่า ต้นต่อไปนะคะ นี่คงจะจำกันได้ นี่เหมือนกันนะคะ เป็นบอนแบบกัดสี แล้วตอนนี้ฮาร์ปเลยนะคะ ฮาร์ป อ่า มัคควานรังสรรค์เขาก็ฮาร์ปเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ไม่ได้น้อยหน้ากันเลยนะคะ นี่เลย ต้นนี้นะคะ ไกรทองประเสริฐ ซึ่งมีหลายท่านนะคะ ที่มาขอแบ่งแอดมิน อ่า แอดมินกำลังบอกว่า ยังไม่ ยัง ยังไม่แยกนะคะ เพราะว่า เอ่อ รอให้เขาเต็มที่ก่อนนะคะ แล้ว ดูนะคะ นี่หลอดใหม่เขานะคะ ฮาร์ปมาแดงแป๊ดเลยนะคะ นี่แบบฮาร์ปกันแบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อ่า นอกจากนี้นะคะ แอดมินก็ยังเอาธาตุบางแก้ว แบบนี้เลย นี่ค่ะ สีแบบสวยๆแบบนี้เลย ธาตุบางแก้ว มาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ อ่า ใบเขาก็ยังดกอยู่เหมือนเดิมนะคะ ดูเลยค่ะ ดูเขาออก ตอนนี้นะคะ ดูเขาแตกหลอดใหม่ได้เลยค่ะ นี่กำลังแตกหลอดใหม่ แล้วนับแล้วนะคะ ก็สิบเหมือนเดิมเลยนะคะ สิบใบเหมือนเดิม รวมทั้งหลอดหนึ่งหลอดนะคะ ก็รวมกันเป็นสิบเหมือนเดิมค่ะ นี่ใหญ่มากๆ น้องแบบใหญ่แบบใหญ่มากๆเลยค่ะ นี่สีสันก็สวยมากๆเลย กัดสีแบบไม่น้อยหน้า กัดสีกันแบบไม่น้อยหน้ากันเลยนะคะ นี่สวยมากๆนะคะ สีสวยจริงๆนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรบำรุงง่ายๆ แล้วอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ แต่แอดมินไม่ ไม่มั่นใจต้นนี้ชื่ออะไรนะคะ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ดูเลยนะคะ เพราะว่าต้นนี้เหมือนมาแอบๆอยู่นะคะ ก็ยังไม่ได้ดูว่าน้องชื่ออะไรเลยนะคะ เพิ่งเห็น อุ๊ย ทำไมเขากัดสีสวยนะคะ ก็นี่ค่ะ เขากัดสีสวยมากนะคะ แดง วันนี้ก็มาแบบแดงแดง แดงแบบ แดงแบบฮาร์ปค่ะ มาค่ะ มาดูวิธีการบำรุงที่จะทำให้บอนสีเราสีสดใสแบบนี้นะคะ อ่า ฮาร์ปฮาร์ปกันแบบนี้นะคะ ไปค่ะ สำหรับส่วนผสมแรกนะคะ ที่จะทำให้บอนสีเรากัดสีสวยนะคะ สูตรบำรุงวันนี้ง่ายๆเลยค่ะ แอดมินใช้มะขาม มะขามเปียกค่ะ หนึ่ง หนึ่งฝักเท่านั้นนะคะ นี่เลยค่ะ น้ำมะขามนะคะ แล้วผสมน้ำนะคะ ผสมน้ำก็กะเอาก็ได้ค่ะนะคะ ผสมน้ำ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะนะคะ นี่เลย แอดมินใส่เข้าไป นี่ เอาแค่น้ำนะคะ เราเอาแค่น้ำ กรองเอาแค่น้ำค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ น้ำมะขามเนี่ยเขาจะมีรสเปรี้ยว บอนสีเนี่ยเขาต้องการรสเปรี้ยวอยู่แล้ว เพื่อที่จะกัดสีนะคะ ถ้าท่านใดไม่มีน้ำมะขามก็ใช้มะนาวได้เลยค่ะ ใช้เพียงครึ่งลูกเท่านั้นนะคะ อ่า สูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆ ส่วนผสมที่สองค่ะ อ่ะ เรามาดูกันเลย นี่ค่ะ นางเอกของเราผงชูรสนะคะ ผงชูรสจะมีกรดอะมิโนโมโนโซเดียมกลูตาเมต จะช่วยให้บอนสีเรา หนึ่ง แตกหน่อ แตกหลอดดี และจะช่วยให้ก้านและลำต้นของบอนสีพืชผักสวนครัวทุกชนิดแข็งแรงค่ะ เราจะใช้ผงชูรสอยู่ที่วันนี้แอดมินใช้อยู่ที่นี่เลยค่ะ หนึ่งช้อนนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่เลยใช้หนึ่งช้อนโต๊ะลงไปนะคะ ส่วนผสมที่สามง่ายๆเลยนะคะ เครื่องดื่มชูกำลัง ในเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เขาก็จะอุดมไปด้วยวิตามิน บี สาม ห้า หก สิบสอง มีเกลือแร่และมีน้ำตาล ซึ่งเป็น อาหารของจุลินทรีย์จะช่วยในเรื่องเกี่ยวกับการย่อยสลายทำให้ระบบรากของบอนสีและต้นไม้ทุกชนิดมีระบบรากที่ดีนั่นเองค่ะ แอดมินวันนี้แอดมินใช้อยู่ที่ หนึ่งฝาค่ะ นี่เลย แอดมินใช้ไปหนึ่งฝานะคะ นี่เลยค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ผสมไปเลย สิบลิตรนะคะ เราจะได้น้ำที่ผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นใสๆอย่างนี้นะคะ เขามีฤทธิ์มากเลยนะคะ อ่า ไปเลยค่ะ เราก็จะนำไปราดรดที่โคนต้น หรือจะฉีดทางใบก็ได้นะคะ สูตรนี้ไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะ แบบนี้เลย ราดรดที่โคนต้นนะคะ นี่ โคนต้นได้เลยนะคะ ราดรดได้เลย แบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้แตกหลอดแทบทุกต้นเลยค่ะ ส่วนที่เหลือเราก็นำไปราดรด เอ่อ บอนสีต้นอื่นและต้นไม้ทุกชนิดได้เลยค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ หลังจากเสร็จนะคะ เราก็นี่ค่ะ พรมน้ำนิดหน่อยไม่ต้องพรมเยอะนะคะ ไม่ต้องพรมเยอะ อ่า พรมได้เลยนะคะ นี่พรมนิดหน่อยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ การบำรุงบอนสีวันนี้นะคะ เป็นสูตรสำหรับที่จะทำให้บอนสีของเรากัดสีสวยนะคะ มีสีชัดเจนนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีสีแบบฮาร์ปนะคะ สดใสมากๆนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ธาตุบางแก้วของแอดมิน ใบกระดกเหมือนเดิมนะคะ แตกหลอดด้วยนะคะ ธาตุบางแก้วสวยมากๆเลย กัดสีสวยมากๆ ใบใหญ่มากๆเลยค่ะ อ่ะ นี่เหมือนกัน แตกหลอดนะคะ แตกหลอดสวยงามนะคะ แตกหลอดสวยงามมากๆ นี่ แล้วก็มีหน่อด้วยนะคะ นี่มีลูกแล้ว เนี่ย ตอนนี้มีทั้งหน่อ แล้วก็มีทั้งหลอดค่ะ แล้วสีแบบสวยมากๆเลยค่ะ ต้นนี้เหมือนกันนะคะ นี่เลย ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ ไกรทองประเสริฐ นี่เลย สีฮับฮาร์ปนี่ไม่เคยเปลี่ยนเลยค่ะ แล้วก็ที่แตก แตกหลอดมาใหม่ก็ ก็แดงแปร๊ดกันมาเลยค่ะ ด้านล่างนะคะ ก็ยังมีการแตกหลอดรอนี่ค่ะ แตกหลอดอีกประมาณสองหลอดนะคะเนี่ย สองหลอด มีหน่อด้วย สองสามหลอดนะคะ นะคะ มีหน่อแล้วนะคะ ถ้ามีการแบ่งปันนะคะ แอดมินก็จะไปโพสต์ไว้ในเพจ เอ่อ คุณต้นไอทีบอนสีค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปที่แอดมินปล่อยไปแต่ละคลิปค่ะ หากท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีและไม้มงคลทุกชนิดค่ะ รวมถึงพืชผักสวนครัวทุกชนิดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ